เอาว่าไงลูกได้ข่าวว่าติดโควิดเหรอ
ฮัลโหลปาทีป ใช่แล้ว
เป็นยังไง
เอ๊ติดโควิด
หาย ติดโควิด แล้วกินยา
จ้าใส่แมสเร็วโควิดสามารถทะลุโทรศัพท์ได้
อืม
บ้าดิ เออเพราะว่า
อันนี้ถ่ายอยู่นะเนี่ยถ่ายอยู่นะเนี่ย
เอาเหรอ
เออ
แล้วตอนนี้จะกักตัวเปล่า
กักแล้วอยู่ในบ้านแล้วนอน
กี่วันเขาให้กักกี่วันอ่ะ
ก็14 วันแหละจริงๆก็กักเรื่อยๆจนกว่าจะหายแล้วก็เดี๋ยวลองออกไปสวอปดู
สวอปอีกทีหนึ่ง
ใช่ใช่ว่าเจอเชื้อเปล่าป่ะคุยกับแม่ต่อกัน
เฮ้ยไม่มีใครอยู่บ้านเลย ก็ไปถูประตูมือจะแหกแล้วลูก ว่าพี่ไปก่อนนะ bye bye วันนี้ครับมีกิน2ตี้เลยครับตี้แรกเดี๋ยวเราจะไปกินบุฟเฟ่ส่วนตี้เย็นเราจะไปปิ้งไก่แต่ไปเจอกับใครก็เดี๋ยวรอดูละกันนะครับลืมบอกเพิ่งจะตื่น 10 โมงทำนู่นทำนี่นี่ค่ะ 10 โมงครึ่งเวลานัดคือ 11 โมงครึ่งเป็นคน on time
You see your new pet?
What pet?
In the box.
ฮะ
อ๋อลืมแม่บอกว่าแม่มีสัตว์เลี้ยงมาให้ที่รัก
ก็พ่อมีสัตว์เลี้ยงเหรอโอ้หนอนพวกมึงกำลังจะเจอหนอนใครผีเสื้ออะไรผีเสื้ออะไร
เห็นดำๆไหม
เอามาทำไมอ่ะ
มันกินต้นไม้แม่เกือบหมดละ
ถึงว่ามันตัวใหญ่เชียว
ก็เลยเอามาให้ลูกเป็นคอนเทนต์
โอ้โห
ถ่ายทุกวันทุกวัน
ก็ไปปล่อยแถวพื้นที่ว่างเลย
เดี๋ยวมันจะกลายเป็นผีเสื้อแล้วพี่เขียวบอกว่ามันสีเหลืองแล้ว
พอเป็นผีเสื้อลูกก็ปล่อยเขาไง
อ๋อโอเคได้
ตั้งชื่อให้ด้วยนะ
เอาชื่ออะไรอ่ะ
ไม่รู้แล้วแต่คุณคิด
อ้าวแม่เป็นคนเจออ่ะ
เอาแต่เอามาให้คุณเลี้ยงอ่ะ
อ้าวชื่ออีก้าดีกว่า
ชื่อ
สุพจน์ อ้าวได้สุพจน์
สุพจน์เป็นไง
ชื่อนี่ดีกว่าบักมี่
บักมี่บักมี่วันนี้ปอกได้แล้ว
เดี๋ยวกลับมาปอกบักมี่
โอเค
แต่บักมี่นี่ข้างเสื้อเล่นนี่
อันนี้บักนี่นี่
บักมี่
ไปได้เวลาออกจริงๆล่ะ
มีคนอยากเห็นน้องภูมิเร็วมีคนอยากเห็นน้องภูมิเร็ว
มาเร็วๆอยากมีคนอยากเห็นเร็วๆๆๆมาเร็วๆ ดีๆทำหน้าดีๆให้พ่อหายเร็วๆบอกเร็วๆอุ้ย
ให้พ่อหายเร็วๆจะได้กลับมาเอาของมาให้หนูเท
ไปอยู่บ้านอาก้าตลอดก็บอกว่าอุ้ยเวลาพ่อไม่อยู่วันแรกก็เหงามากเลย เหงามากเลย
โล่ง
บ้านโล่งโล่ง
เอ้ยจะไปตลอดเลยจะไปตลอดเลยไม่สนใจ
โอเคจ้า
ไปแล้ว
บ๊ายบายหายเร็วๆจากแข็งแรง
เอ้เราจัดตัวอะไรดีวะเพื่อน
คิดยังไงกับอิสระติดโควิดครับ
อันนี้คือ confirm แล้วใช่ไหม
ก็เดี๋ยวไปตรวจรอบสอง
ไปเจอใครวะที่นู่นมันเสี่ยงเหรอวะ
โอ้โห
หรือว่าที่นู่นก็หนักแบบเราไงวะ
ว่าที่นู่นก็เสี่ยงแล้วมันก็ประมาท
การตก
ใช่
ตกก็คิดว่าอยู่อเมริกาทุกคนถอดหน้ากากแล้ว
ใช่ลันลา
คือถ้าแบบ confirm ได้ว่าติดจากที่นู่นอ่ะทางเราก็ยังโอเคขึ้นหน่อย
ไม่น่าจะ
ยังไงก็ติดที่นู่นก่อนไปมันตรวจละเอียด
ละเอียดอ่ะ
นี่ถามคนนี้ดีกว่า หาคนนี้ดีกว่า ไอ้เจคิดยังไงกับการที่อิสระติดโควิด
ไม่รู้เหมือนกัน
<laughs> ไม่รู้เหมือนกันครับ <laughs> ไอ้เจมาด้วยวันนี้เรามากินคอปเปอร์ครับมาไกลถึงปิ่นเกล้าไหนรถพี่จุ้ยดีกว่า
อยู่ข้างล่างจะไปเลยเหรออันนี้ไปด่วน
ที่เขาบอกมีสองพวงมาลัยนะ
ที่สองพวงมาลัย แซวอีกแล้วแซวใหญ่
แล้วไหนเจ้าภาพ
เจ้าภาพยังไม่มายังไม่เห็นตัวเลย
ต้องบอกว่ามื้อเช้าวันนี้เจ้าภาพนี้พิเศษมากแปะเนี่ยนับเป็นโฆษกนะเพราะว่าเป็นคนนัดหมาย แต่ว่าเจ้าภาพจริงๆแล้วเนี่ยเดี๋ยวถ่ายให้ดูนี่ถึงขนาดไอ้ท็อปมาน่ะ ไอ้ท็อปก็มาน่ะไอ้ท็อปคิดไงกับการที่อิสระติดโควิด
อ่ะพี่ติดเหรอ
มึงไม่รู้เหรอเนี่ย
เหรอ
ไอ้บอสไปไหนแล้วไปคุยกับไอ้บอสดีกว่า
ครับผม
สบายดี
สบายดีครับ
ทำไมวันนี้ถึงสะดวกมากินคอปเปอร์รู้สึกว่าเป็นโอกาสอะไรพิเศษหรือเปล่า
รู้สึกว่าจะได้เจอ
พี่จ๊อบเจอพี่
เจอพี่
มึงไปดักเขาอ่ะ
มันอึกอักอะ
ได้ยิน8 คำเท่านั้นอ่ะ พยายามนั่งนับพยายามนั่งนับมันพูดครับ ครับก็ดีใจครับเจอพี่ครับจบ
ตื่นฮะ
อ๋อเป็นปกติกินข้าวกี่โมงฮะ
ปกติกินข้าวประมาณบ่าย 3
แบบกูเลย
มึงตื่นสายมากเลยเนี่ย
แดกลงไหมเนี่ย
จะได้หมุนยังไง
มันทำยังไงอ่ะเฮ้ยเรามีคนหยอดไป20ใช่ไหม
เหลือ20 บาท
จริงไหม
เหลือ
เฮ้ยกำไรเนี่ยเฮ้ยเอาไม่รู้เราเพิ่มนี่อ่ะ
เอามา20ดิ
เฮ้ย
เฮ้ยมีคนหยอดไปแล้ว20จริงด้วย
นี่ไงได้คืนมาแล้ว20
อ้าวนี่มาแล้วนะ
เอาตัวไหนเล็งตัวไหน
นี่เซตนี้
เฮ้ยไม่เอาวอลลัสดิ
เนี่ยเซตนี้แต่ว่าอยากได้วอลลัสไง
อยากได้วอลลัส
เซตนี้คุณแนะนำคุณบอกน่าสนใจ
ใช่เซตนี้น่าสนใจ
เรามาดูกันว่าเราจะได้วอลลัสหรือเปล่าตู้นี้นะตู้นี้นะ
โอเค ถูกหรือเปล่า
นี่มันต้องตู้นี้ดินอนกันอยู่ในนี้
นี่รูนี้หรือเปล่า
ไม่ใช่นี่มันไขเปิดโชว์
วอลลัสไหม
ใช่ป่ะวอลลัสมีหางนะ
เฮ้ย
วอลลัสมีหางนะ
ยังสวยสิงโตสวยสวยสิงโตจริงๆกับสิงโตน่ารักนะ
ไอตัวนอนนี่ปิดตาใช่ไหม
ใช่ใช่
โอ้ยน่ารักเลย
ได้สิงโตเลย
เฮ้ยคุณสิงโตลีโอเหรอแกะเลยแกะเลยแกะเลย
เฮ้ยหางขาดแล้วมั้งน่ะ
เฮ้ยไม่เป็นไรนี่อ๋อนี่มันนอนโชว์กระจูอยู่
นี่
โชว์ไข่ด้วยโชว์ไข่ด้วย
ตัวผู้นี่
50 บาท
30 บาท
ถูกต้อง
อ่ะ
เฮ้ย
ได้คืนมาด้วยนะ
เฮ้ยแล้วใครอ่ะใคร20 บาท
cashback นะกดกาชาได้ cashback
คนที่เขาเกินไป20 บาทเนี่ยเขา
ต้องหยอดสูตรไหนวะ
กูพยายามคิดอยู่ขอบคุณนะครับขอบคุณไปก่อนนะฮะฟ้าดินตรงไหนไม่รู้นะฮะ
ทางไหนของเขาวะ
ว่ะตอนแรกก็นึกว่าเลขมันไงเลยไม่กล้าหยอด
ไม่หรือมันคือแบงค์23 ใบแต่2 ที
แล้วก็เลยเหลือเพราะว่าตู้มันไม่ทอนเงิน
ไอ้เหี้ยแล้วตอนมันเหลือเศษ10 บาทอ่ะ
เขาก็ยัดไปอีก60ไง
ก็ไม่ยัด40ล่ะ
ว่ะ
ไม่ยัด40ก็ได้อ่ะไม่ยัด60ได้ไงอ่ะ
ไอ้อะไรวะ
เมื่อกี้ผมกดกาชาเสร็จผมเดินมาผมเห็นคนนี้เขากำลังถ่ายรูปอยู่เขาถ่ายรูปเสร็จแล้วเขาหัวเราะ มึงหัวเราะอะไร
พี่ดูเซตนี้ดิ
โอ้ มันเหมือนกู เก่ง
เอ้าอ๋อมันคือมันล้อเลียน
มันเหมือนกู
มึงจริงปะเนี่ยมึงอธิบายด้วยใช่ปะเนี่ย
ว้าว
สูงมาเลย
โอ้ยโอ้โหตั้งแต่สูงยังยาว
โอ้ดูดิมันคิดว่าเป็นมึงหมดเลยเหรอ
เหมือนปะ
เหมือนแม่มันทำเหมือนแม่ด้วย
มันกำลังคิดในใจว่าถ้าเกิดสัตว์โลกผสมรวมร่างกับพี่จอยจะเป็นยังไงนะ
ชัดเลยชัดเลยชัดเลย
คือมันเป็นฟันเหยินๆน่ะ
เดปป้าอนิมอล
เฮ้ยซูชิวากิวเหรอ
ซูชิวากิวพี่
โอ้เนื้อใหญ่มากเลยอ่ะ
ซูชิ
ซูชิ นี่ไม่ใช่อะไรนะมันน่ารักคือไม่รู้จะชมหรือจะด่าดี
ซูชิ น่ารักเชียว
แก๊งวัดนะแก๊งเด็กวัดวัดรอบเอว เฮ้ยนี่พาดูเจ้าภาพก่อนคุณนัดกี่โมงครับ
11:30
ไม่จริงอ่ะโอ้แชทล็อกเข้ามาเลย
ไม่คือเวลาที่จองไว้อะ 11:30 ไงแต่กลัวแกล้งนัดเผื่อ 11 โมง
แล้วคุณมากี่โมง
11:45
แล้ววันนี้พาใครมาด้วย
ถ่ายได้ปะ
เห็นแวบ
เราไม่ได้บอกที่บ้าน
อ๋อเห็นแวบๆอ๋อเห็นแวบๆอย่างนี้ได้เพราะว่าไม่ได้บอกที่บ้าน ก็คือมึงอย่าไปบอกบ้านเขานะเรารู้กันแค่นี้ตรงนี้ไม่บอกใครอยู่แล้วตรงนี้พูดอะไรไปข่าวไม่เคยรั่วไหล
ปล่อยไนท์ที่ตอนนั้นเอา Subdar7ใช่ป่ะแล้วไนท์ออกจีบหนูหน่อยใช่ไหมสักพักวันต่อมาไอ้ไนท์มันอยู่ออฟฟิศแม่งนั่งเครียดเลยเฮ้ยตายแล้วพี่ชายรู้เร็วแล้วไปส่งในกรุ๊ปแม่ให้แม่รู้ไอ้ไนท์นั่งเครียดเลย
สุดท้ายเลยก็โทรหาพี่แล้วบอกส่งทำไม unsend เดี๋ยวนี้
unsend เดี๋ยวนี้แล้วทันไหม
น่าจะทันนะเพราะแม่ไม่ได้พูดอะไร
อ๋อเดี๋ยวเทปก็ on อยู่ดีอ่ะ
ไอเทป on ไหนค่อยเช็คก่อนแล้วค่อยส่งให้ไง
อ๋อรีบสะเดาะหอยเร็ว
สะเดาะหอย
วิชาขุนแผนสะเดาะหอย
อร่อยสดมากเลย
อร่อยน้ำจิ้มซีฟู้ดเป็นไง
เยี่ยม
โอ้สุดยอดเลยนี่ มาลองอ่ะมันดูเป็นไฮไลท์ดีอ่ะ Good morning ไว้พวกมึงไว้ เอาเรื่องเลยเอาเรื่องเลยวันนี้ใครที่อิ่มก่อนเห็นนิ่งปุ๊บวางช้อนวางตะเกียบถึง5 นาทีต้องไปทำพิธีขอคารวะฟ้าดินหน้าห้าง
ไปเลยได้ป่าวะ
เฮ้ยทำไมรีบยังอ่ะ
แน่ของป่าชูกันก็ได้ใครกินน้อยสุด
เคารพฟ้าดินใครฝั่งจูบกันคุณกินน้อยสุดคุณก็ต้องไปเคารพฟ้าดิน
แล้วมึงเป็นฟ้าดินได้ไหม
อ้าวได้
แล้วกูต้องพูดอะไร
มึงก็ต้องคิดบทมาสิ
มึงมีอะไรให้ศรัทธาดีกว่า กูศรัทธาอะไร
มึงต้องศรัทธาในร้านบุฟเฟ่
แดกจ่ายตังค์ด้วยถ้าแดกฟรีจุกจะเคารพ เฮ้ยแต่ถ้าโอนคืนมาก็ถือว่ากินฟรีนะ
เคารพหน้าห้างให้หน่อย
นี่กูได้อะไรนะ
ได้กินบุฟเฟ่ไง
ฟรีปะ
ไม่ฟรี
แล้วมันกูต้องเคารพอ่ะคือมันไม่น่าศรัทธา
กินน้อยสุดอ่ะ
แต่กูจ่ายตังค์นะ
แต่มึงกินน้อยสุดไง
แล้วกูไปเล่นอะไรด้วย แต่สบายใจใช่ไหม
ทำไมมาเร็วจังวันนี้ผิดธรรมชาติอ่ะ
ไม่ทันไม่ผิดธรรมชาติเราแค่
กูสองงานแล้วที่เจอมึงแบบมาเร็ว
ปรับให้มันเข้า เฮ้ยธรรมดาแล้วหลังจากนี้ก็จะไม่มีช้าแล้ว
ไม่จริงอ่ะ ไม่จริง
จริงๆก่อนหน้านี้มันก็ไม่ได้ช้าหรอกคนอื่นมันไวเกินไปจนแบบว่ามองว่าเราช้าอย่างเงี้ยเราก็เลยเป็นแบบว่าดูแกะดำ
เขาปกติกันไอเค
ไม่ปกติ
มึงนั่นแหละไม่ปกติเค
ไม่ปกติ <coughs> นี่กูไม่ต้องเคารพแล้วใช่ไหม
เคารพ <laughs> ถึงบ้านแล้วพี่จะกำลังดูไอ้ชื่ออะไรนะสุรศักดิ์
สุพจน์
สุพจน์ไอ้สุพจน์
สุพจน์เกษมสาร
กำลังรอดูอยู่ว่าไอ้สุพจน์เกษมสารเมื่อไหร่มันจะขี้เมื่อเช้าเห็นตอนออกไปมันยังมีไม่กี่ก้อนเองกลับมาไอ้สุพจน์กินแล้วก็ขี้แล้วก็นอนแล้วก็กินแล้วก็ขี้เหรอ
เหมือนยาอมตอนเราเป็นเด็กอะที่มันเป็นกล่องสีเหลืองๆกล่องเหล็กอะ สุพจน์นี่คือตูดสุพจน์สุพจน์งอน
ใช่ มันมุดหัวเลยพอเราเปิดทีทิ้งไว้สักพักพี่จะหาจับตอนมันขี้ให้ได้
จะจับมันเลยเหรอ
ไม่ใช่จะดูนี่กำลังรอแม่อยู่ครับแม่บอกว่าแม่จะปอกบักมี่โชว์ตั้งแต่เมื่อวานเพราะเมื่อวานมันปอกไม่ได้มันมาปอกวันนี้แทนเมื่อวาน fully reset ปุ๊บวันนี้โอเคขึ้นละเริ่มกลับมาแบบว่าทำงานก็ได้สบายมากไอ้บักมี่เนี่ยมันไม่ขยับเลยว่ะพอเปิดปุ๊บมันกลัวเลยมุดหัวยาวเลยอะนอนอีกแล้ว
อะไรอะชูช
อิสระมันเอ้ย
โอโต้ซางยังไม่พูดแบบมึงเลย
น่ามันน่าจะด่าอิสระจริงๆเลยอ่ะอิสระมันไม่ปลอดภัยอ่ะประมาทไม่ดีเลย ยังจะหัวเราะ
อ่ะตลกสิมันตลกอ่ะ
ตลกอะไรอ่ะ
มันตลกกับเพื่อนมันตลกดูหน้ามันก็ตลกแล้ว
มันไม่เห็นจะตลกเลยอ่ะโอ้มัน ต้องอยู่บ้านอ่ะ
<laughs> เสียเวลาเสียเวลานะไปแล้วครับคุยกับจอร์จก่อน
ความยากลำบากหลังจากที่ท่านนั้นเริ่มชงกาแฟกินเองคือการกินกาแฟนอกบ้านช่างลำบากเหลือเกิน หมดไปแล้วมันก็ไม่ถึงกับลำบากหรอกครับแต่ถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะกลับมากินกาแฟที่ทำเองที่บ้าน จิบกาแฟแล้วก็ออกไปนั่งดูแม่ปอกบักมี่ โอ้ ใช้ได้ดีเยี่ยมเลยดีเยี่ยม เฮ้ยพี่แซง วิ่งหนีไปไหนวะน่ะ อู้
หนูว่ามันนิ่มอุ้ยนิ่มแล้ว
โอ้นี่มันบักมี่ฮีแม่ครับขนุนนี่ถ้าเกิดว่าเราซื้อแบบยังไม่ปอกเนี่ยกับซื้อแบบปอกแล้วเนี่ยราคาต่างกันเยอะไหมครับ
ตอบไม่ได้อะไม่เคยซื้อแบบเป็นลูกเลยมีแต่เขาให้มาส่วนไอ้ที่เขาปอกแล้วเป็นขีดเป็นอะไรอย่างเงี้ยน่าจะแพงกว่าที่เราเอามาปอกเอง
พี่จะจำได้แค่ว่าข้างในนั้นมันจะเป็นห้อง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 เหมือนรังเอเลี่ยน
เออมันเป็นเซลล์นะ
ใช่ไหมเอ้ยจะเป็นแบบเยื่อๆใหญ่ๆสีขาวๆอ่ะ
อ่า อืม
อันนี้คือทำการผ่าแบบ180
ไปศึกษามา
อืม
จากยู
อาจารย์ยู
ไม่ใช่ อาจารย์ยูไม่ใช่ university นะ
โด
ยูท
ยูทูบู <laughs> เฮ้ยน้ำอะไรอ่ะ
น้ำมัน
เฮ้ยลงอาคม
<laughs> ลงอาคม
ลงอาคม
นี่อาจารย์
เอา
ต้องมีลงอาคม
โอ้โห
เขาบอกว่าให้กรีดใช่ไหมรอบลูกหลังจากกรีดเราก็จะต้องแทงไส้มันเพื่อที่จะได้ไม่โดนเนื้อมันเราจะแทงไส้มัน
นี่มันเป็นแบบนัด
แทงไส้มัน
เราก็ฉีกเอา
อุ้ยเหมือนผ่าไข่เอเลี่ยนเลยอ่ะอ๋อเราผ่าให้ลึกหน่อยแล้วเราฉีกดึง
เอาดูนะ
เฮ้ยเหมือนไข่เอเลี่ยนจริง
ดูนะ
โอ้ โห เฮ้ยสวยแม่สวย
กำลังสวยอ่ะ
สวย สวยโอ้โหแล้วข้างๆเป็นยางนี่ยางธรรมชาติเลยเนี่ย
ไม่ได้สุกมากเลยพอดี
อืม เหรอ
ยายเกลียดบักมี่ไม่ใช่เหรอ
เก็บแบบนี้ก็ชิมได้
สำหรับจอห์นนี่คือสัญลักษณ์แห่ง tropical เลยนะ
กลิ่นใช่ไหม
ชิมหน่อยนะ ไม่ได้สุกมาก กินแค่นี้พอ
<laughs> กินเอารู้โอ้นี่แหละคือความ tropical นี่แหละคือประเทศภูมิภาคประเทศเราอะ
Tropical ของลูกคือขนุนเหรอ
ไม่มันมีหลายอย่างเป็น vibe ที่แบบหลายๆอย่างมารวมกันอะอันนี้รู้สึกเลยว่าแบบอันเนี้ย vibe tropical มาแล้วต้องมีมะพร้าว
เออ
มะม่วงส้มโอสับปะรดอันนี้คือแกนมันเหรอครับเอ๊ะแล้วแกนเอาไปต้มอะไรได้ไหม
ไม่ครับ
แกนทิ้งอย่างเดียว
ตอนที่ลูกอ่อนๆนะเราเอามาซุปได้ซุปบักมี่ลูกเล็กอ่อนๆมันเราไปต้มอ่ะ
อ๋อ ซุปนี่ไม่ใช่ชุบนะคือทำต้ม
ถ้าภาษาอีสานก็ซุปถ้าภาษาไทยเขาก็ทำ
ทำแกง
น้ำพริก
ทำน้ำพริก
แต่ว่าทางเหนือเขาแกง
อ๋อ อ่ะทีนี้เราได้แกนมันมาแล้วส่วนอื่นเราก็ทิ้งไปเก็บแกนไว้กิน
เออ
โอ้โหแหวกแบะ โอ้นี่อาจารย์สอนแม่ดีแล้วเนี่ย
จานจากยูนะ
ศรีลังกา
อ้าวเสร็จ
กลิ่นมันตลบอบอวนใครไม่ชอบกลิ่นนี้นี่คือ
ไม่ชอบก็คือไม่ชอบเลยนะ
โอ้ตายเลยนะโอ้เนี่ยมันออกมาเป็นห้องอย่างนี้เลย
เม็ดเนี่ยบางคนเขากินกันเราก็จะเก็บไว้
ส่วนเนื้อเราก็โยนทิ้งไป
ส่วนเนื้อเราก็ทิ้งขยะไป
อุ้ยเหี้ย ตกเก้าอี้
จะบอกว่าลูกแรกในชีวิต
โอ้ success นะแม่เอาจริงๆถ้าแม่ไม่บอกเจ้าก็คิดว่าแม่ทำเป็นนะ
ไม่ นึกว่าโปเหรอ no
นึกว่าทำเป็นนะอ่ะนี่แหละครับเทศกาลปอกบักมี่ปีโรดถ่ายภาพปีโรดรายงานสวัสดี
ชีวิตการกักตัวของอิสระจะค่อนข้างวุ่นวายนิดนึงนะครับก็ซื้อบะหมี่กึ่งมาแล้วยี่ห้ออะไรไม่รู้ซื้อมาแล้วฮะโอเคมีไข่พี่หลุยจัดอันนี้มาให้ตั้งแต่ที่ทราบข่าวนะครับแอลกอฮอล์นะครับแอลกอฮอล์อะไรไม่รู้เนี่ยแอลกอฮอล์ครับพกตลอดในบ้านครับออกไปไหนฉีดทิ้งไว้เวลาออกไปตรงโน้นหนึ่งก็ฉีดทีแล้วพี่หลุยก็จะช่วยฉีดไว้อีกทีหนึ่งโอเคชีวิตหลังจากนี้จะต้องเป็นแบบนี้โอ้ย <laughs> ทำไมต้องมากักตัวที่อเมริกาด้วยวะคือพอเท่าที่รู้ผลก็แจ้งหลายๆคนไปนะครับที่เราไปเจอน่าจะติดจากการไปปาร์ตี้งานวันเกิดพี่คนหนึ่งที่นี่ครับก็กำลังไล่ตรวจดูว่าใครเป็นบ้างอะไรเงี้ยคิดว่าเพราะน่าจะมาจากแบบว่าปาร์ตี้วันนั้นคนมันเยอะด้วยแหละมันอัดกันโอ้อิสระแบบนั่งคิดก็ไม่น่าซ่าเลยสูญเสียเยอะครับสูญเสียเยอะสูญเสียตารางสูญเสียอะไรถ้าหาจังหวะได้เนี่ยเดี๋ยวลอง conference หาในอาร์มดีกว่า <laughs> ทักทายเขาหน่อย
โจทย์วาดแรกกันสัตว์ประจำวันนี้ได้แก่เนนแอร์ครับระหว่างที่ท่านไปวาดผมขอ represent ปลาชิ้นนี้ให้มิงเป็นคนกินครับ
สวัสดีครับ
แล้วกูเอกด้วยกล้อง เป็นแบล อ้าวปลา
นี่ อันนี้ใช่ไหม นี่ คือนิดเดียวก็ซึ้งบ่อย กินแล้ว เอาก่อน ขอโทษ ขอโทษกลัวร้อน
กูร้อน เฮ้ยมันเนยมันแบบ เฮ้ยพี่
เอาเลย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 
จองอันนี้นะ
จองเลย
มันย่างเนยปะวะอุ้ยไม่รู้ว่าแต่ว่าแบบมันอร่อยมากเลยอ่ะเฮ้ยมิงไม่เคยกินปลาอร่อยขนาดนี้เลยนะเนี่ย
ใช่ไหม
เพราะมิงไม่ชอบกินปลา
เพราะมิงไม่ชอบกินปลา
ถึงว่า
มันเนยมันแบบมันหอมมาก
อยู่ในปากอ่ะ
มิงเป็นคนกินคำใหญ่อย่างนี้แหละ
เต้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 
กินไก่ได้
เต้ทั้งไก่ทั้งหอมพร้อมกัน
อุ้ยอุ้ย
inner มันออกจัด
นี่ไก่เหรอ
เออไก่
นุ่มมากจะให้พูดว่าไงอ่ะ
พูดอะไรก็ได้เต้
แต่สีหน้ามันบอกหมดแล้วนะ
ใช่
มันคือทุกอย่างพี่
ได้ช่วงใหม่แล้วฮะซ่าจนเสียเวลากับนายอิสระนะครับต้องอยู่บ้านเสียเวลามากอย่างว่าแหละครับอยู่บ้านไม่มีอะไรทำก็ต้องนอนดูอะไรไปเรื่อยนะคะก็เพิ่งดู Arcane จบซีซั่นสนุกถึงกับมีคนกล่าวไว้ว่าเป็นซีรีส์ที่เป็น adaptation จากเกมที่แบบดีที่สุดเฮ้ยคำนี้ผมก็เห็นด้วยนะไม่เคยดูซีรีส์ที่มัน adapt จากเกมที่มันดีขนาดนี้ยินดีกับแฟนๆ LOL ด้วยมันสนุกจริงๆผมขนาดแบบอ่ะจำตัวนู้นตัวนี้ไม่ค่อยได้เนาะแต่มันดูก็ยังสนุกแล้วก็ขยายไปเรื่อยๆนะครับจักรวาลแต่ก็แย่อย่างหนึ่งครับคือซีซั่น2น่าจะรอนานหรือเปล่า <laughs> ไม่รู้ <laughs> คือแบบเชี่ยเร็วหน่อยเหอะมันดีมันดีมันดีมากบทมันพลิกไปพลิกมาแล้วก็สนุกตอนที่8นะครับ แอคชั่นผมชอบมากไปดูกันละกันพูดไว้เท่านี้น่าจะหมดเรื่องแล้วส่วนอาการก็ไม่มีอะไรอะครับอย่างที่บอกน้ำมูกเดี๋ยวก็มีเดี๋ยวก็ไม่มีปกติทุกอย่างง่วงก็นอน <laughs> หิวก็กิน เบื่อแย่เลยอ่ะอาทิตย์นี้ก็ cancel เลื่อนถ่ายมามาซิตุส เสียเวลา vlog ก็คงจะเหี่ยวๆอย่างนี้ไปอีกสักพักใหญ่ๆเดี๋ยวจะออกไป swab check เรื่อยๆนะครับว่ายังมีเชื้ออยู่หรือเปล่าแต่อาการโดยรวมก็ผมคิดว่าอีก5วันไม่เกินน่าจะไม่เหลืออะไรเลยแม้แต่น้ำมูกแม้แต่เสียงน่าจะกลับเป็นปกติทุกอย่างปะก็ have a good day people นะแค่นี้แหละ กิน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 แบตจะหมดแบตจะหมด
โอเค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 กินละกินละโอ้
พุ่งเข้าไปแบบไม่ทันตั้งตัว
กิน
อุ้ย
อุ้ยยังไม่ชัดยังไม่ชัดเอาอีก
Amazing อ่ะพี่จอร์จบอกแล้วมัน complex
มันแบบมันหวานมันก็ กลมกล่อม
หมดก่อนมึงพูดอะไร
พูดอะไร
มันนุ่มเนอะ
กินแล้วรู้หรือเปล่าวะกินเยอะขนาดเนี้ย
เร็วกว่าไป รู้ยังรู้ยังรู้ยัง
ไม่รู้
ไอ้ของกู
เต้เต้เต้ลองเต้ลองหนึ่งคำไวๆ
โอ้แหมเกลียดปาก
มันเหรอ
มันแบบ
ใช่มันมีเกาลัด
ทำไมอ่ะ
มันมีมัน มันมีน้ำผึ้ง โอ้ลงตัว
มีน้ำตาลมะพร้าว
เลยอ่ะ
เอาหมดแล้วอ่ะ
กินมาเห็นแล้ว
เพิ่งรู้รสชาติตอนหมดชิ้นใช่ไหม
รสชาติมันจะค่อยๆมาทีละหน่อย
ใช่
นี่แหละครับ ภาพวาดพี่จอร์ด ไปแล้วนะเจอกันพรุ่งนี้ไออิดหายไวๆเด้อ